แต่จริงๆเนาะมันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะของของการอยู่แบบหอหอรวมหมายถึงว่ามี roommate อะไรอย่างเงี้ยดีกว่าคือมี roommate กับแบบเป็นหอเป็นห้องคนเดียวอะไรเงี้ยคือ
ครับ คือรูม roommate เรียกว่าต้องใช้โชคกับวาสนาด้วยครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
คือถ้าเจอดีมันก็ดีครับแต่ถ้าเจอแย่ก็คือมันไม่ไหวจริงๆอะครับเพราะว่าแค่เรียนก็เหนื่อยแล้วเราต้องมาเจอเพื่อนร่วมร่วมห้องที่แบบ เขาไม่เกรงใจเลยอาจจะด้วยด้วยด้วย
เออ
nature ของเอ่อตอนนั้นน้องนายเขาอยู่กับคนเวียดนาม
อืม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 
เขาอืมจะพูดว่าหนวกหูก็ใช่แหละครับก็คือนอนไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่นคือ
ใช่ใช่ใช่
หอน้องนายเขาไปเขาเข้าปีหนึ่งเขาเรียนภาษาแต่ว่าคนเวียดนามเขาใกล้จบแล้ว
อ่ะค่ะอ๋อเรื่อง roommate โอเคถ้าที่ที่เคยได้ยินมาเหมือนกันค่ะก็คือว่าอันนี้อันนี้ก็ในกรณีเคสของคนอื่นนะคะอย่างน้องผู้หญิงอะไรเงี้ยที่เขาเคยอยู่หอผู้หญิงแล้วก็ต้องอยู่กับ roommate อย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ดวงเหมือนกันเขาก็บอกว่าตอนนั้นก็เจอแบบ
ใช่ครับ
เจอคนจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอคนจีนแล้วบางทีคือคนจีนคือเขาก็จะมีเพื่อนคนจีนกันเป็นแก๊งเยอะกว่า
ใช่ครับ
ก็จะแบบว่าขณะที่ว่าเรากำลังนอนอยู่เขาก็ชวนเพื่อนๆเขาเข้ามาในห้องมาเล่นในห้องเรา
ใช่ครับใช่มันไม่ได้นอน
อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเออสมาธิไม่มีหรือว่าบางทีก็ทะเลาะกันเองหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็นเรื่องยิบย่อยแบบเข้าห้องน้ำนานเอยหรืออะไรพวกเนี้ยไม่ยอมทำความสะอาดเอยอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืมอืมอืม ค่ะ
เราด้วยด้วย nature ของเราก็เป็นคนไทยอย่างน้องนายเขาก็แบบไม่ค่อยชอบความสกปรกอะไรเงี้ยเขาก็เลยทนไม่ไหวก็ก็ต้องขอย้ายก็ยังดีก็
อืมอืม อืม อืม
จริงๆก็จะไปหาที่อื่นแต่ยังดีที่ว่าอาโซเนี่ยคือมันมีกักเซกะก็คือมี
อืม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 มีคนที่ดูแลใช่ใช่
ส่วนกิจการนักเรียนเขาดีคือมีคนช่วยตรงนี้ มันก็เลยอะไรก็ง่ายปรึกษาอะไรก็ง่ายมีคนดำเนินการให้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราทำเองเนี่ยจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้เนาะว่า
อืมอืมอืม
เออเราต้องกรอกอะไรบ้างเราต้องไปหาตรงไหนต้องติดต่อใครหรืออะไรเงี้ยภาษาเราก็ไม่ได้แข็งโทรศัพท์ไปก็จะคุยรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
คือว่ามันหลายๆเรื่องอะครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
อ๋อ เนาะเนาะเนาะแต่ก็แต่ก็ถือว่าฝ่าฟันมาได้
ทุกหลายๆอย่างครับก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าอย่างตอนย้ายมาจากฟุกุโอกะเนี่ยแค่ย้ายบ้าน
<laughs> ฝ่าฟันมาได้หลายๆอย่าง เออ เหนื่อยอยู่
ย้ายบ้านทีติดต่อใครบ้างต้องแจ้งย้ายออกต้องแจ้งย้ายเข้าต้องเอ่อไปขอยกเลิกนั่นยกเลิกนี่คืนนั่นคืนนี่คือทุกอย่างธุรกรรมธุรไอ้พวกอะไรพวกเนี้ยคือมันมี
ใช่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 
detail เยอะแยะไปหมด
อ่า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 
ตั้งแต่ธนาคารเอ่อต้องไปขอเปลี่ยนที่อยู่
อ่าจริงจริงจริง
มือถือก็ต้องไปขอเปลี่ยนที่อยู่
ใช่
ไอ้นั่นก็ต้องไปยกเลิกไอ้นี่ก็ต้องไปยกเลิกมันเรียกว่าถ้าเราไม่จดไว้หรือเราไม่อะไรลืมแน่นอนครับ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยก็เหนื่อย
ใช่ใช่ใช่ เออแต่มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะก็แบบว่า
ครับ
เนาะคือการการย้ายจังหวัดย้ายถิ่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่มันเป็นเรื่องใหญ่ใช่ใช่จริงค่ะ
มันเป็นเรื่องใหญ่ครับย้ายของทีเป็นเรื่องใหญ่ ผมว่า ย้ายทีมันก็มีค่าใช้จ่ายที่เยอะเหมือนกันครับถ้าโทรเรียกแบบบริษัทย้ายของเนี่ย
อืม
โอ้มาประเมินนั่นประเมินนี่เป็นหมื่นแน่นอน
ใช่ และอันนี้คือย้ายจากย้ายจากฟุกุโอกะมาโตเกียวเนาะ
ใช่ครับ
มันถือว่าเป็นต่างจังหวัดที่แบบถือว่าไกลด้วยอะไรเงี้ยนะคะ
ครับแต่ของผมยังดีอย่างคือของผมไม่ได้เยอะได้ขนาดนั้น
อ่าอ่าอ่า
เราส่งไปรษณีย์เอา
อ๋อโอเค
เราก็จะย้ายวันไหนเราก็ไปส่งวันนั้นเลยแล้วเดี๋ยวเราอยู่เดี๋ยวเขาก็จะแบบมี
อ่าอ่าอ่า
mark ไว้อยู่ว่าเออให้มาส่งวันนี้ กี่โมงอะไรเงี้ยก็ยังดีกว่า
อืมอืมอืม
ก็เลยโอเค
โอเค ได้ค่ะได้
ครับ
ก็ อยากจะสอบถามเรื่องแบบว่า เราเรา manage จัดการชีวิตยังไงอะไรเงี้ยครับสำหรับคนที่เพิ่งจะ
เพิ่งจะมาเหรอครับ
อยากจะมาแล้วกลัวแบบ
อยากจะมา
เฮ้ยทำนั่นไม่เป็นทำนี่ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
พอยหลักก็ถ้ามาในนามนักเรียนภาษาอย่างเงี้ยครับ ต้องดูก่อนว่าโรงเรียนเนี่ยมีกักเซกักช่วยหรือเปล่า
กักเซกะก็คือเป็นเหมือนกับแผนกที่ช่วยดูแลเด็กนักเรียน
ดูแลรัก พวกริวกักเซพวกเอ่อพวกนักเรียนต่างชาตินะครับเพราะว่าตรงนั้นอ่ะเขาจะให้คำแนะนำที่เป็นในส่วนของจังหวัดนั้นๆว่าต้องทำอะไรบ้างแต่ละจังหวัดก็จะมีรายละเอียดของแต่ละอย่างที่ต่างกัน
อืม อืม อืม
อ่าอย่างเรื่องของการย้ายเข้า มาถึงก็ต้องย้ายเข้าจะทำงานพิเศษก็ต้องขอสแตมป์ที่เป็นอยู่ด้านหลังของบัตรเซดูการ์ดอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
จริงๆก็ถ้าเป็นโรงเรียนบางโรงเรียนเขาจะให้ฟอร์มมาตั้งแต่ทางอีเมลเลยกรอกตรงนั้นเสร็จพอเข้าตมตอนที่อยู่ที่ตมก็จะถามว่าจะทำงานพิเศษหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อ่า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 
ก็ต้องปั๊มปั๊มไว้ก่อนเพราะว่าตรงนั้นอันนั้นจำเป็นมากเพราะว่าตอนที่เราเอาไปเออเราบัตรเซลูการ์ดไปให้ที่เอ่อทำงานอย่างเงี้ยเขาก็จะเช็คว่ามันมีปั๊มไว้หรือเปล่าว่าทำงานได้แค่
ใช่ค่ะ ค่ะ ที่ ใช่ค่ะ ว่าเราอยากจะทำ
หนึ่ง อาทิตย์ทำได้แค่ยี่สิบแปดชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าใช่
ตรงนั้นสำคัญเพราะมันเป็นเรื่องของกฎหมาย
อืมอืมอืม
แล้วก็เรื่องของใช้ชีวิตทั่วไปก็อาจจะเป็นเรื่องของการเปิดเบอร์มือถือถ้าเป็นระยะยาวเบอร์มือถือมีไว้ดีมากครับเพราะว่า
ค่ะ
อ่าอย่างปัจจุบันเนี่ยเราใช้ e-wallet กันเยอะ
อืมใช่
ถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็จะเป็น PayPay
เปเป
PayPay พวกนี้คือจะดีมากถ้ามีเอ่อเราใส่เงินเข้าไปไป top up ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของที่คอมบินีอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะเราก็ไม่ต้องเราก็ไม่ต้องมานั่งพกเงินเนาะเราก็ใช้แบบสแกนจ่ายเหมือนเมืองอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ยนะ
พอไป ใช่ครับ เพราะว่า อยู่มานานก็จะมีความรำคาญในเรื่องของเหรียญมากมันหนักกระเป๋าเหลือเกินโดยเฉพาะเหรียญหนึ่งเยนเนี่ยเอาไปทำไม
ใช่ อ่าอ่าอ่า อ๋อ <laughs> เข้าใจเข้าใจ
<laughs> ไม่อยากจะพก ครับ ก็ถ้ามีตรงส่วนเปเปเนี่ยก็จะมีบาร์โค้ดสแกนปิดปิดปิดจบเลย
อ๋อ อ่าอ่าใช่ใช่
สั้น แล้วถ้าเป็นเรื่องของธนาคารต่อไปธนาคารก็ อ่าอันเนี้ยมันแล้วแต่ว่าโรงเรียนเขาจะเปิดให้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นของอาโซอย่างเงี้ยคือเขาจะพาพาไปทำของฟุกุโอกะกิงโคเป็นธนาคารของจังหวัด
ค่ะ อืมอืมอืม ท้องถิ่นใช่ใช่
ท้องถิ่น ระบบของญี่ปุ่นเขาก็จะมีธนาคารประจำท้องถิ่นดีกว่าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้สะดวกเหมือนไทยมากแบบว่ามีแบงก์เขียวคือมีทั่วประเทศเลยมีอะไรอย่างนี้มีมันจะมีเรื่องของธุรกรรมการถอนข้ามจังหวัดอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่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  ใช่ค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องก็ต้องดูว่า
คือคือแบงค์แบงค์ใหญ่ๆมันอาจจะมีแค่สี่ห้าแบงค์อย่างเงี้ยนะคะอย่างอย่างยู
ใช่ครับใช่ครับ
เอส เจ เอยหรือ Mizuho หรือว่าอะไรอย่างงี้ที่มันอาจจะเป็นแบงค์ใหญ่ๆแต่จริงๆแล้วว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดญี่ปุ่นเขาก็จะนิยมใช้
ยู เอฟ เจ ครับ ครับ
อ่าธนาคารท้องถิ่นของตัวเอง
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเนาะ
อย่างของผมก็มีฟุกุโอกะกิงโคพอย้ายมาโตเกียวอย่างเงี้ยก็
อืม อ่า ใช่ค่ะ
ด้วยความที่ว่าตอนแรกก็กะว่าจะใช้ฟุกุโอกะกิงโคไปเรื่อยๆก็ไม่อยากจะไปถือหลายธนาคาร
อืมอืมอืมแต่มันไม่มีเอ ที เอ็ม ที่ไหน
ใช่ครับมันมีมันคือมันไปเปิดมันไปกดที่เอ่อเซเว่นหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมที่มันต้องเสีย
<laughs> ใช่ อ่าอ่า ใช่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 
ซึ่งมันเอาจริงๆมันก็ครั้งละห้าร้อยเยนมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะ
มันไม่สะดวกเนอะอืม ใช่ใช่ใช่เปลือง
เออมันก็คิดเป็นเงินมันก็หลายบาทอยู่เหมือนกันก็เลยว่าพอดีประกอบกับว่ามาเปลี่ยนอ่าทำงานพิเศษด้วยเขาบอกว่าเขาจะโอนเข้าอยู่เอพวกของ
อืมใช่ อืม ค่ะ
เอ็ม ยู เอฟ จี
อ่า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 
ผมก็เลยไปเปิดของ เอ็ม ยู เอฟ จี เลยแต่ตอนนั้นอ่ะคือก่อนจะเปิดก็แนะนำว่าให้มีวีซ่าระยะยาวก่อน
ค่ะ อ่าใช่ใช่ถูกต้อง
มันจะไม่มีปัญหาอะไรมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้มีเพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้มีวีซ่าระยะยาวเดี๋ยวนี้เขาก็ค่อนข้างเข้มงวดเนาะในการที่จะเปิดธนาคารเนาะ
คือ เรื่องเยอะครับ ไม่ได้จบแค่ตรงนั้นแน่ขอเอกสารวุ่นวายเพื่อนอันนี้คือมีเพื่อนแล้วก็เคยมีปัญหาอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า
ก็เลยแนะนำว่า ถ้ามีวีซ่าระยะยาวแล้วเนี่ยเราย้ายมาเป็นเอ่ออาจจะแบบเข้าเซ็นมงแล้ว
อืม ค่ะ
ได้วีซ่าระยะยาวแล้วก็ไปเปิดซะ
ค่ะ
มันจะสะดวกหลายๆอย่างเพราะว่าใช้เป็นเอ่อเขาเรียก debit card ก็ได้
อืม
เขาเรียกว่า Quick Pay ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเขาเรียก
อืม
Quick Pay ก็คือโชว์
ค่ะ
Quick Pay แตะจบ
อืมใช่ใช่
สังคมไร้เงินสดครับ
ดีค่ะ ดี อ่ะต่อมีไหมคะ <laughs> มีอะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะเยอะละเยอะละวันนี้
นะถามได้เรื่อยๆไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับจะ
เกรงใจ
<laughs>
แชร์แชร์กัน
เออแชร์กันดีค่ะดีค่ะ
เพราะว่าหลายหลายคนเขาก็จะมองไม่มี image ว่าเรามาตรงเนี้ยเราเจออะไรบ้างเรา
อืม
challenge อะไรบ้างเพราะว่ามันก็ต่างจากไทยนะครับพี่หลายๆอย่าง
ใช่
ขอ
อืม
ขอมุมมืดหน่อยได้ไหมครับที่
มุมมืดเหรอครับ
มุมมืด
ที่ที่เราจะต้องเจอแน่นอนอะไรเงี้ย
อืม ถ้าพูดตรงๆก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการเหยียดเชื้อชาติแต่ว่าจะพูดยังไงดีคือทุกที่มันก็เป็นอย่างนี้แต่ว่าที่ญี่ปุ่นมันอาจจะเหยียดในรูปแบบของ
อ่า หรอ
เอ่อการบอยคอตก็มีหรือว่าอาจจะแบบอย่างแต่แต่ผมไม่ค่อยเจอผมไม่ค่อยเจอเหมือนกันคือไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่เจอเหมือนกันอาจจะเป็นเรื่องเป็นโชคดีของผม คือถ้าอย่างของเอาเป็นเพื่อนที่ที่เขาเจอแล้วกันครับไม่ระบุตัวตนเขาก็เขาไปทำงานพิเศษ คือที่ทำงานเขาก็จะแบบ เอ่อ เรียกว่านินทาต่อหน้าก็มี
อ๋อ
นินทาลับหลังก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะแบบว่าถ้าเป็นคนที่เราไหลไปตามสังคมญี่ปุ่นคือสังคมญี่ปุ่นเขาเป็นเขาเรียกสังคมอะไรก็ based on จากไคจินก็คือแบบทุกๆอย่างก็คือต้องแคร์ความรู้สึกคนอื่น ทำเพื่อสังคมทำตามกฎสังคม
อืม
เราอาจจะต้องแบบเฮ้ยพอทำไมเขาถึงรู้สึกแย่กับเราถ้าแต่ว่าถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเขาจะแบบ เฮ้ยรู้สึกแย่ว่ะทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
แต่ว่า ถ้าเรา strong
ใช่
ช่างมันครับ
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อาจจะเป็นมุมมืดอีกก็ อืม อาจจะเป็นเรื่องของ high requirement ดีกว่าครับ
High requirement คือเขาคาดหวังกับเราสูงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับเขาก็อาจจะ treat เราแบบ
อ่า
เหมือน ทำไมต้องรุนแรงกับเราขนาดนี้แต่จริงๆอาจจะแบบว่า
อ่าอ่า
เราอาจจะไม่รู้ว่าเขาจงใจ
อืมอืมอืม
หรือว่าเขาอะไรกันแน่เขาหวังดีหรือเปล่าอาจจะแบบเป็นการส่งเขาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะไรเงี้ยอันนี้คือฟังจากเพื่อนมาก็คือเพื่อนก็ทำงานเหมือนกันทำงานอันนี้ไม่ใช่ทำงานเป็นพวกไบโตะแล้วแต่เป็นทำงานประจำในบริษัท
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าใช่ใช่ใช่สอนงานเคี่ยวอะไรเงี้ยเหรอคะ
เคี่ยวกับเราจังเลยแต่ทำไมกับคนอื่นถึง
อ๋อ
ยาซาชิจังเลยอ่ะใจดีจังอ่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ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 อ่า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 
ก็
เข้าใจ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะมันจะมีหลายอย่างที่เราอาจจะไม่เข้าใจเขาเพราะว่าเราก็ไม่ได้
อืมอืมอืม
เราอาจจะแบบว่าสังคมเราก็คือต่อหน้าด่าก็ด่าต่อหน้าเลยตีก็ตีต่อหน้าเลยแต่ญี่ปุ่นก็คืออาจจะเป็นอะไรที่แบบไปคิดเองสิ
อืมอืม อืมอืม อืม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 
ถ้าเป็นคน คิดมากเส้นเลือดสมองแตกแน่นอนครับ
<laughs> เข้าใจเข้าใจ
<laughs> ครับประมาณนี้
ค่ะ เนาะ โอเค
ก็อย่าไหลไปสังคมดีกว่าอย่าไหลไปตามสังคมดีกว่าอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ไม่หรอกคือพี่พี่คิดว่ามันอยู่ในส่วนของสิ่งแวดล้อมของเราด้วยเหมือนกัน
เรา ใช่ครับสิ่งแวดล้อมด้วย
อย่างเช่นนะอย่างยกตัวอย่างที่ที่พี่เคยเจอถ้าสมมุติว่าพี่เข้าไปทำงานกับกับบริษัทที่โคกับคนต่างชาติเยอะอยู่แล้วเป็น global การที่แบบว่าการทำงานกับคนต่างชาติเนี่ยคนญี่ปุ่นเองก็ต้องปรับตัวเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะไม่ค่อยมีแล้วล่ะเรื่องเกี่ยวกับการเหยียดหรือว่าอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าไปอยู่กับบริษัทที่ญี่ปุ่นจ๋ามากๆแล้วไม่ค่อยมีคนต่างชาติในในระในระบบเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเขาไม่ค่อยดีลกับต่างชาติก็จะค่อนข้างที่จะแบบว่าอาจจะต้องแบบ เราก็เราเองในทางในทางกลับกันอาจจะต้องปรับตัวเข้ากับตรงนั้นเยอะอยู่
ใช่ครับเราก็ต้องไหลตามเขา
ใช่ใช่ค่ะ
ว่าก็ประมาณนั้นครับก็อาจจะแบบว่าญี่ปุ่นปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่า
แต่ก็เปิดกว่าเมื่อก่อนแล้วไหม
เปิดกว่าเมื่อก่อนครับแต่ว่าด้วยระบบเองก็เหมือนกับว่ามันอาจจะบริหารโดยคนยุคก่อน
เออ อ่าอ่าอ่า
ซึ่งเทคโนโลยีปัจจุบันมันไหลไปเยอะมากความคิดคนต่างชาติญี่ปุ่นเองก็เป็นประเทศที่
ใช่
เอ่อการภาวะการเกิดเกิดใหม่ก็ต่ำด้วย
อ่า ค่ะ
คนไม่พอคนทำงานเองอย่างเอ่อคนทำงานปัจจุบันเองก็ ไม่ได้เข้าไปทำงานระบบบริษัทเยอะขนาดนั้นแล้วก็จะมีแต่
อืมอืมอืม ทำงานพาร์ทไทม์หรือเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
คน คน พาร์ทไทม์แบบตั้งแต่เช้ายันเย็นนี่ก็ไม่เรียกว่าพาร์ทไทม์เหมือนกันนะครับ
อ่าอ่าอ่า <laughs> ใช่ใช่
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับคือ
ทำทำงานรายวันรายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการกดดันตั้งแต่สมัยก่อนด้วยอะไรด้วยตรงนั้นก็ทำให้เอ่อคนที่จะมี
อ่า ใช่
skill ในการทำงานบริษัทเนี่ยก็ลดน้อยลงแล้วเขาก็เลยต้องเอ่อหาคนต่างชาติมาแทนตรงจุดนั้นมาอุดช่องโหว่
อืมอืม ใช่ใช่
ทีเนี้ยด้วยระบบเองอ่ะเขาก็ยังไม่ได้ปรับเพื่อที่จะเข้ากับต่างชาติอะไรขนาดนั้น
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่า เราเราก็ต้องต้องตามญี่ปุ่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อ่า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 
ครับประมาณนั้นก็ไม่ได้แบบว่าเขา
ใช่
support กับเราทุกอย่าง เราก็ต้องแบบดิ้นรนด้วยเอาตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับทางเรื่องของการเรียนก็เลยเหมือนกันถึงจะมีเอ่อแผนกสอบต่างชาติก็จริงแต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้คิดเผื่อเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้อำนวยความสะดวกให้กับเราอะไรขนาดนั้น
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
ครับประมาณนั้น
โอเค
ครับ